สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะสิบบนแบบคู่คี่นะคะเทียบชนสามสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะงวดที่ผ่านมานะคะร้อยบนของเรานะคะแบบคู่คี่นะคะผ่านนะคะหน่วยบนแบบคู่คี่ของเรานะคะก็ผ่านนะคะได้ที่เลข คู่นะคะแต่ว่าที่ไม่ผ่านนะคะก็คือสิบบนนะคะสิบล่างหน่วยล่างนะคะผ่านไม่ผ่านแค่สิบบนอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในงวดนี้นะคะแอดนำเสนอนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะสิบบนแบบคู่คี่นะคะเทียบชนสามสูตรนะคะสถิตินะคะทั้งหมดสิบแปดงวดนะคะ อันนี้เนี่ยแอดก็ลืมดูนะคะไม่ได้อ่า เริ่มจากงวดนี้นะคะงวดที่ออกห้าหนึ่งเก้านะคะในงวดนี้นะคะชนกันนะคะที่หนึ่งนะคะออกห้าหนึ่งเก้างวดต่อมาชนที่หนึ่งออกสี่หนึ่งหนึ่งงวดต่อมาชนที่หนึ่งนะคะออกสี่หนึ่งเจ็ดงวดต่อมาชนที่ห้าออกหกห้าสองงวดต่อมาชนที่เจ็ดออกแปดเจ็ดสามงวดต่อมาชนที่หกศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ดงวดต่อมาชนหกศูนย์ออกเก้าศูนย์หกงวดต่อมาชนที่หนึ่งออกศูนย์หนึ่งเก้า เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะชนที่ศูนย์สี่นะคะออกเก้าศูนย์สามงวดต่อมาชนสามเจ็ดออกสองเจ็ดสองงวดต่อมาชนเจ็ดหนึ่งออกแปดเจ็ดสองงวดต่อมาชนที่ศูนย์ออกหกศูนย์ห้างวดต่อมาชนที่สามเจ็ดออกห้าสามศูนย์งวดต่อมาชนที่ห้านะคะออกสี่ห้าสามงวดต่อมาชนที่แปดออกเจ็ดแปดสองงวดต่อมาชนที่เจ็ดนะคะออกสี่เจ็ดแปดงวดต่อมาชนที่หนึ่งนะคะออกแปดหนึ่งสองเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะชนที่ศูนย์นะคะออกสองศูนย์สองนะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดที่สิบเก้ากันนะคะว่าแอดเลือกมานะคะเป็นที่เลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ความคาดเดานะคะอาจจะเดาถูกหรือว่าอาจจะเดาผิดก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้หลักแสนนะคะบวกหลักหมื่นสามครั้งหลักพันร้อยบน หน่วยล่างเจ็ดครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ตัวเลขนะคะที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะเจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหก เท่ากับเจ็ดนะ เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่นะคะเท่ากับห้าเราจะได้นะคะสิบบนนะคะในสูตรที่หนึ่งเป็นเลขคี่นะคะเจ็ดหนึ่งห้าสูตรที่สองนะคะเราใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสามครั้ง บวกหลักพันร้อยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งเจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสามนะคะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งนะคะเราจะได้นะคะสิบบนในสูตรที่สองนะคะเป็นเลขคี่นะคะสามเจ็ดหนึ่งสูตรที่สามนะคะเราใช้นะคะ หลักแสนสามครั้ง หลักหมื่นหลักพันร้อยบนสิบบนสองครั้ง หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์นะคะเท่ากับหนึ่งนะคะนำหนึ่งไปบวกกับสองเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า เราจะได้นะคะสิบบนในสูตรที่สามนะคะเป็นเลขคี่นะคะหนึ่งสามห้า ครบแล้วนะคะทั้งสามสูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดู เวลาที่เราทำการเทียบชนด้านหน้านะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งห้าสูตรที่สองสามเจ็ดหนึ่ง สูตรที่สามนะคะหนึ่งสามห้านะคะในงวดนี้นะคะตัวชนนะคะตัวแรกนะคะก็คือหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นเด่นนะคะหนึ่งนะคะ เด่นที่สุดในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวรองกันนะคะ ตัวที่แอดจะให้เพื่อนๆกันนะคะ ก็คือเจ็ดนะคะ สามนะคะห้านะคะ มีทั้งหมดนะคะถึง ตัวรองสามตัวเลยนะคะเดี๋ยวแอดดูให้นะคะ จากเลขดับแล้วกันนะคะ เจ็ดนะคะก็ติดดับนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแอดยังไม่ได้หาสูตรดับนะคะอีก ฉะนั้นแอดจะเลือกนะคะที่ อ่าเจ็ดเนี่ยสูตรดับละดับสูตรเก่านะคะฉะนั้นแอดจะเลือกตัวรองให้เพื่อนๆแล้วกันนะคะที่สามกับห้านะคะอันนี้คือยังไม่ได้หาตัวดับเพิ่มเติมเลยนะคะฉะนั้น อ่าถ้าเรายึดตามสูตรเก่าเนี่ยเจ็ดดับอยู่นะคะฉะนั้นอ่าตัวรองก็ขอเลือกมาเป็นที่สามกับห้าแล้วกันนะคะที่เขาไม่ได้ติดดับนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบสิบบนในงวดนี้นะคะที่เลขคี่นะคะก็สามารถเลือกพิจารณาได้นะคะหนึ่งนะคะแล้วก็กันที่ สามกับห้านะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะถ้าชอบค่อยนำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ